ดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคน
สวัสดีทุกคนนะครับ
ทุกคนมีกรมธรรม์หรือยังครับ วันนี้พวกเราทั้ง3คนมีกรมธรรม์มานำเสนอทุกคน
เออ
เฮ้ย โอ้โห
รออะไรนะฮะ
เดี๋ยวความสูงพี่อู๋จะค่อยๆ
ก็เดินไปปิดดิ
เกี่ยวๆนะ อ่ะ
หยอกหยอกหยอก
ลงลิฟต์หน่อย
หยอกเล่น
ลงลิฟต์หน่อย
เออมันรับปริญญาจริงๆนะ
แต่ผมน่าจะใกล้เคียงสุดนะฮะเร็วสุด ฮะ
ไม่เจ็บอยู่แล้ว
ผม
ผมเลย position ที่ผมไม่เจ็บจริงๆ
เออ
ก็หยิบตามไปอ่ะ
ไม่แล้ววันนี้ออฟโรดทักว่าเลยว่าพี่ฟิล์มหน้าเด็กเหมือนมากเลยอ่ะเพราะแบบพี่ฟิล์มหน้าใกล้ๆพี่ต้าอู่เลยอ่ะ
ไม่เหมือนเป็นเพื่อนพี่ต้าอูเลย
มีสอง เหมือนเป็นเพื่อนพี่ต้าอู่เลยแล้วมันมีสองนัยยะคือหนึ่งอู่แก่หรือสองพี่ฟิล์มเราสองคนแก่หรือยังไงวะ
ไม่พี่อาจจะหน้าเด็กไงอู๋ไม่ได้แก่มองในแง่ดี
เออ ใช่
มองในแง่ดีคือออฟโรดอาจจะมี meaning ว่าเออพี่อะหน้าเด็ก แล้วอู๋คือไม่ได้หน้าแก่ไง
ใช่ ใช่ก็แค่บอกว่าเออพี่ฟิล์มอ่ะดูแบบเหมือนเป็นเพื่อนพี่อู๋ได้เลยอ่ะ
ใช่เขาไม่ได้บอกว่าแก่หรือเด็กเขาบอกแค่ว่าเหมือนเป็นเพื่อนพี่ต้าอู่ได้เลย
แล้วพี่ฟิล์มอายุเท่าไหร่นะ
คือ
ยี่สิบสาม
30 อ๋อ
23
เออแล้วพี่อู๋เท่าไหร่นะนั่นแหละเหมือนเป็นเพื่อนกันจริง
ใช่ป่ะเราเป็นเพื่อนกันเนาะอู๋เนาะ
ใช่ครับ
ใช่ป่ะไอ้อู๋
ผมไม่กล้าเรียกกลับหรอกครับ
อ๋อทำไมอะครับ
ไอพี่ฟิล์ม
<laughs>
อาจจะได้แค่นี้
เราเล่นโอเคโอเคเราเล่นเราเล่นกันนะครับเราเล่น
อ่า ครับเราเล่นกัน
อ่ะ
เราลบกัน
ครับ
ก็ของผมเป็น รางวัลอะไรนะ
มีข้างล่างสุด
ก็เป็น most self breakthrough นะครับก็เป็นรางวัลที่พูดถึงการพัฒนาตัวเองนะครับแบบ ไม่หยุดพัฒนาตัวเองก็จริงๆก็รู้สึกขอบคุณทางเว็บบอร์ดนะครับที่มองเห็นคุณค่านี้ในตัวของผมนะครับมันมีความหมายมากๆเลยกับการที่ให้คนคนหนึ่งอ่ะได้พัฒนางานของตัวเองแล้วก็ มันมีคนมองเห็นว่าการที่เราพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆอ่ะมีคนเห็นในคุณค่านั้นแล้วมันทำให้เรามีกำลังใจในการที่จะพัฒนางานในชิ้นต่อๆไปแบบไม่หยุดยั้งก็ สัญญาว่าจะตั้งใจทำงานของตัวเองให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆครับ
อืม
เอาจริงๆก็ในทุกๆด้านนะผมรู้สึกว่าชีวิตมันคือการเรียนรู้อะครับมันไม่มีทาง หยุดเรียนรู้ได้เลยไม่ว่าจะเป็นในช่วงเวลาไหนของชีวิตก็ตามอย่างช่วงแรกเราอาจจะต้องเรียนรู้ใน skill การแสดงเยอะขึ้น ในช่วงนี้เราก็ยังต้องเรียนรู้ skill ในการแสดงเหมือนเดิมเพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นในอีกมุมหนึ่งที่เราอาจจะเคยมองข้ามไปเพื่อเติมเต็มช่องว่างที่มันหายไปรวมถึง
อืม
skill ต่างๆที่เรา ยังคงไม่พร้อมหรือยังขาดหายไปนั่นเองใช่ครับ
สนใจทำบอยแบนด์ไหมครับพี่เนี่ยชวนพี่ตีพี่เหน่งเนี่ยชวนมานะฮะ
รับทำวงอีกแล้วครับคุณอยู่สองคนแล้วคุณก็
เพราะ
จะถามพี่บอยถกลเกียรติได้เลยครับ
เป็น unit ใหม่นะครับพี่
ฮัลโหลครับพี่บอย พี่บอยเปิด
เป็น
unit ใหม่ไหมครับ อ๋อได้เหรอครับ เฮ้ย
ยังไงอ่ะแล้วชื่อวงว่าอะไรดีอ่ะ
เนี่ยให้เขาอยู่ด้วยกันแบบว่า
ตีหนึ่งฟิล์มครับ
ตีหนึ่งฟิล์ม
TNF ครับ
TNF
TNF Boy
เออ
TNF Boy
ธนภัทรแบน
ฝืนปะ
ฝืนนะมันดูฝืนนะ
ตีหนึ่งฟิล์ม
ตระกูลไอ้พัดปะของพี่ลงท้ายด้วยพัดหมดเลยปะ
ใช่
ได้
แต่ว่า เหน่งสลันไม่ลง
สลาน สลานตี
ไบร์ทพี่ไบร์ทอ่ะ
บายบายแต่บายไม่เอาแน่นอน
เออ ก็ชวนเขามา
บายไม่เอาแน่นอน
ถูกว่าพี่ไบร์ทจะมีคำถามว่าทำไมถึงถามด้วยซ้ำ
ทำไมถึงถามพี่คิดยังไงถึงถามผมบายจะถามแบบนี้
ใช่
ครับผม
อ่ะ
รางวัลอะไรครับรางวัลออฟโรดครับ
รางวัลอะไรคุณ
เอารางวัลเดียวกันก่อนก็ได้
อ่ะรางวัลเดียวกันก็ผมรู้สึกว่ารางวัลนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งอันที่น่าภูมิใจเพราะว่าขอบคุณทางเวยป๋อที่เห็นถึงศักยภาพที่แบบผมพัฒนาขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยมันก็ทำให้เราได้เห็นว่าจริงๆแล้วการมีศิลปินที่ยังคงพัฒนาตัวเองอยู่ยังมีคนที่คอยดูอยู่เสมอแล้วก็การที่สร้างผลงานใหม่ๆออกมาแต่ละปีไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพลงหรือว่าเรื่องการแสดงอ่ะพอมันพัฒนาผมรู้สึกว่าการเป็นแฟนคลับหรือเป็นผู้ชมที่ได้ดูเรื่องราวนั้นๆมันก็อินขึ้นเราในฐานะนักแสดงมันก็รู้สึกดีขึ้นที่คนดูสามารถดูผลงานของเราแล้วมันอินไปกับเรื่องราวมากขึ้นผมรู้สึกว่าอะไรแบบนี้มันจะทำให้ทั้งตัวพวกเราเองแล้วก็คนดูเนี่ยมันพัฒนาไปด้วยได้เสพผลงานดีๆพวกเราเองก็ได้โอกาสดีๆเข้ามาเรื่อยๆจากการที่เราแบบพยายามเบรกตัวเองก็ขอบคุณทางเว็บปอที่เห็นคุณค่าของศิลปินเห็นคุณค่าของการพัฒนาแล้วก็โฟกัสกับความสามารถก็ขอบคุณมากๆขอบคุณเว็บปอมากๆ
อืมครับของผมก็จะเป็นรางวัลนะครับผม Overseas Emerging Power Artist นะครับผมก็จะเป็นรางวัลที่แบบมียอดติดตามในเวยป๋อแบบขึ้นแบบว่ารวดเร็วอะไรอย่างเงี้ยฮะก็จริงๆก็พูดไปในบนเวทีครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมไม่ได้แบบมาด้านสายนี้เลยตั้งแต่แรกเลยคือผมก็เลยไม่คิดไม่ฝันว่าผมจะมีวันนี้ได้จริงๆมันก็มาจากหลายส่วนจริงๆมันมาจากโอกาส จริงๆมันมาจากโอกาสกับทางช่องวันตั้งแต่แรกเลยที่มาประกวดรายการ Last Icon จริงๆครอบครัว partner ทุกๆอย่างที่นำพาให้ผมสู้จนถึงแบบ เราเริ่มมีความสุขกล้าพูดเลยครับว่าปีนี้เป็นปีที่4แล้วก็ผมมีความสุขกับการทำงานในตรงนี้มากขึ้นแล้วจริงๆไม่ว่าจะเป็นการร้องการเต้นหรือว่าการแสดงเรารู้สึกว่าเออว่ะเหมือน4ปีพอดีเหมือนเราได้รับปริญญาตรีอีกใบหนึ่ง เหมือนตอนนั้นเราเรียนเราจบด้านการบริหาร Finance ใช่ไหมครับตอนนี้ก็ยังบริหารอยู่บริหารทั้งเงินและบริหารหัวใจ
เอ้า
แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราได้ประกาศเหมือนไอ้นี่ฮะได้ประกาศนียบัตรเพิ่มอีกใบหนึ่งเป็นแบบด้านสาขาแบบนวัตแบบ feel แบบนิเทศก็จบปีที่4พอดีกล้าพูดว่าทุกวันนี้ผมมีความสุขการทำงานมากขึ้นแล้วจริงๆแล้วก็อยากจะพัฒนาตัวเองต่อไปแล้วก็อยากจะมีผลงานที่ดีแบบนี้ออกไปให้ทุกคนได้แบบภูมิใจแล้วก็มีความสุขกับมันครับขอบคุณทางเวยป๋อมากที่ให้รางวัล ที่มีค่าแล้วก็ โหเติมไฟในตัวผมขึ้นมากๆเลยครับขอบคุณครับ
ถือเป็นเกียรตินิยมเลยป่ะเนี่ยเป็นเกียรตินิยมป่ะคะ
โอ้ยยังไม่เกียรตินิยมครับเดี๋ยวเกียรตินิยมเดี๋ยวค่อยมาว่ากันต่อไปในแบบรางวัลอื่นๆต่อไปอันนี้ถือว่าเป็นใบเบิกทางในแบบเส้นทางตรงนี้
เดี๋ยวรอรางวัลนี้ฮะ
อ๋ออะไรนะ
อะไรอะ
ตุ๊กตาทองคำ
นาตาราช
อ๋อ ตุ๊กตาทองคำ
หมายถึงว่าตัวผมเองเป็นรางวัลยกผมไปได้เลย
อ๋อไปเลยไปกันเลยผมไม่
ยกไปเลย
เออขอโทษ
เอ้ย
มีค่าแล้วให้เขา
เป็นแรงบันดาลใจให้พวกพี่ไง
ให้เขาอยู่กันสองคนไปเลยเนาะ
นี่ไงเขาได้รับไปแล้วรู้สึกว่าโอ้โหเนี่ยไงคือเป็นพี่ฟิล์มก็คุยกันตลอดครับเวลาแบบ ถามเรื่องการเป็นนักแสดงใช่ก็โทรพี่ฟิล์มนี่นี่ดีดีเก่งเก่งนี่เขาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นแบบอย่างที่ดีนะครับเป็นรุ่นพี่ในช่องที่โอ้โหพี่อยากเอาเป็นแบบอย่างนะครับในเรื่องของการแสดง
เหรอ โอเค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  อ๋อโอเคโอเค
มีวงเล็บข้างหลังด้วย
วงเล็บข้างหลังด้วยชอบ
ในเรื่องของการแสดง
ชอบ
ไว้ว่าเขาเก่งจริงๆไง
แต่เก่งจริงๆต้องยอมรับขอบคุณครับ
จริงๆต้องยอมรับ
ขอบคุณครับ
ไม่แบบไม่ว่าจะเป็นแบบละครย้อนยุค หรือว่าละครที่แบบว่าพีเรียดพีเรียดหรือว่าเราเป็นละครที่แบบแบบสมัยใหม่ก็แบบโหกินหมดนะฮะ
อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
อย่างจริงๆเวทีนี้งานประกาศรางวัลนี้ก็คือแบบมีแฟนๆชาวต่างชาติด้วยอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกไงที่แบบโหเรามีแฟน
ปัก
inter fan เยอะขนาดนี้ที่เขาให้การตอบรับ
จริงๆก็ก่อนอื่นเลยต้องย้อนกลับไปว่าขอขอบคุณทางช่องวัน31นะครับที่ให้โอกาสพวกเราทั้ง3คนมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ นำผลงานของพวกเรานะครับออกสู่ สายตาชาวโลกนะครับให้แฟนๆอย่างตอนนี้เนาะก็ นำไปออกอากาศที่ต่างประเทศโดยเฉพาะที่ประเทศจีนนะครับก็ทำให้เรามีโอกาสได้รู้จักกับแฟนๆชาวจีนมากขึ้นทำให้เราเป็นที่รู้จักของแฟนๆชาวจีนมากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญเลยมันเป็นกำลังใจสำคัญมากสำหรับการทำงานที่เราทำงานออกมาแล้วอ่ะแล้วยังมีคนรอดูผลงานของเราอ่ะมันเหมือนว่า เราอยากที่จะทำงานแต่ละชิ้นออกมาให้มันดีที่สุดแล้วก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆครับ
อืมครับผม
ดีใจอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นแฟนๆจากที่ไหนคือแค่เรารู้สึกว่ามีหนึ่งคนที่รักเราเพิ่มขึ้น
ครับ
แล้วมีจะทั้งทางใกล้ทางไกลอยู่ใกล้อยู่ไกลแม้แต่จะคนละภาษาและวัฒนธรรมเนี่ย
ครับ
ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มีความสุขมากๆเหมือนวันนี้ครับที่เป็นเวยป๋อเป็น culture exchange ผมรู้สึกว่า
อืม
มันได้ exchange กันจริงๆถ้าเราผมไม่มีซีรีส์เรื่องนี้ไม่มีแฟนๆ inter fan ผมก็คงไม่ได้ไปต่างประเทศ
อืม
ได้ไปเรียนรู้วิถีชีวิตวัฒนธรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นทั้งประเทศจีน
อืม
เป็นฝั่งของอเมริกาหรือว่าเป็นฝั่งแบบบราซิลหรือฝั่งแบบว่าเอเชียภาคต่างๆคือเรารู้สึกว่ามันการเป็นศิลปินการมีผลงานมันสามารถ
ครับ ครับ
connect กับแฟนคลับได้จริงๆแล้วก็
อืม
มันทำให้เรามีความสุข art นะครับ
ครับ
ใครว่า art อ๋อหมายถึงศิลปะครับ นั่นแหละฮะ มันทำ
คุย
นะเมื่อกี้เนี้ย เมื่อกี้คือแบบ
ผมเอาไว้ตกคนที่ฟังเพลินๆเช็คว่าฟังหรือเปล่า
อ๋อ
เออตอนแรกคือเขายังทำไม่เยอะนะ
คือเกือบคมละ
เออ
น้องเมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้กระตุ้นคนดูเลยนะ
กระตุ้นเลยเหรอ
clickbait you know
อื ม ไป
นั่นแหละครับแต่จะบอกว่ามันก็เป็นสิ่งดีๆอย่างหนึ่งที่การันตีว่าถ้าเราตั้งใจทำผลงานดีๆเหมือนที่พี่ฟิล์มบอกมันภาษามันไม่ใช่ตรงกลางเลย
อืม
ทุกคนสามารถรับรู้ได้สิ่งที่มันเป็นไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ความรักของตัวละคร
อืม
การเอาใจช่วยอะไรต่างๆ มันก็ทำให้เกิดความสัมพันธ์ระหว่างศิลปินกับแฟนคลับ แล้วจนเกิดเป็นด้อมแล้วก็เป็นมีแฟนๆมาเชียร์พวกเราแบบนี้ศิลปินมีความสุขแฟนๆเต็มอิ่มกินอิ่มนอนหลับ
อืม อืม
กินอุ่นนอนอิ่ม
อืม
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ <laughs> ก็จริงๆจริงๆนอกเหนือจากที่พี่ทำพี่ฟิล์ม
เออ
ตอนแรกไม่ผ่านนะ
โอ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เดี๋ยวต้าอู่ก็
อ่ะนิดเดียวอ่ะ
ครับ
โตเนาะ
ไป
เอาลอง
เดี๋ยวต้าอู่ก็โตแล้ว
ลุกเร็วลุก
ครับ
ฮึบ
จริงๆก็นอกเหนือจากที่พี่ฟิล์มกับพี่อู๋พูดถึงเรื่องแฟนๆนะฮะเราก็จะได้เห็นแบบว่าพลังของด้อมพลังของแฟนๆที่มา support แฟนนักแสดงศิลปินที่ชื่นชอบนะครับวันนี้ผมก็ยังได้เจอกับโอ้โหศิลปินนักแสดงแบบโอ้โหทั้งแบบ Southeast Asia แบบ international แบบมากๆเลยก็ต้องขอบคุณทางเวยปอจริงๆที่ทำให้เราได้เห็นแบบผลงานของแบบ พี่ๆศิลปินนักแสดงนักร้องของแบบว่าชาติอื่นๆหรือว่าแบบได้เห็นผลงานอื่นๆได้เห็นเขาโชว์ได้เห็นโอ้นี่ว่านี่คือแบบ มันคือแบบระดับโลกแบบระดับแบบ international แบบระดับแบบ เราได้เห็นชาติอื่นๆด้วยก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่ได้มาเจอกันวันนี้ครับ
อ่า
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับใกล้จบยังครับ
จริง
พี่ฟิล์มดู
จะปิดกล้องแล้ว
ๆจะปิดกล้องแล้วจะปิดกล้องแล้ว
จะปิดกล้องแล้ว อีกแค่อีก
อืม
พี่ฟิล์มได้ดูไหมคะ trailer ของเขา
ดูแล้วครับดูแล้วครับ
พี่ได้เห็นไหม
เออ
ดูแล้วครับ
บอกแล้วบอกซิยังไงความรู้สึกที่เห็นน้องเออ
อุ้ยเก่งมาก เก่งจริงๆแล้ว
อืม เฮ้ยจังหวะแรกเนี่ยอุ้ยเก่งมากเนี่ย
แล้วไฟก็ดับ
ไม่เราเขาปิดไฟไล่เราเลยอ่ะ
เออจริง
ไม่คือภูมิใจในตัวน้องคือภูมิใจในตัวน้องสองคนจริงๆคือเราเห็น day one สำหรับในเรื่องของ part การแสดงแล้วเราได้เห็นการเติบโต ในทางการแสดงของน้องทั้งสองคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเก่งขึ้นแล้วน้องสองคนก็ตั้งใจทำงานมากขึ้นแล้วผมรู้สึกว่า น่าจะเป็นซีรีส์อีกหนึ่งเรื่องที่น่าจะได้ครองใจคนดูมากมายอย่างแน่นอนสำหรับผมนะ
เอ
เออ
อ่า
อ
อยากจะบอ
เฮ้ย ลอย
แล้วเป็น
กว่า
แล้วเลย
ไงบ้างเป็นไงบ้างคุณหนูพีไหน
เออ
เนี่ย
ถามคุณน่ะไม่ใช่ถามผม
ถามผมเป็นไงบ้างผมบอกเลยว่าเรื่องนี้อะแซ่บแบบพริกแบบเกิน20เม็ด
เดี๋ยวนะตอน trailer พี่ดูพี่ก็ว่ามันก็เยอะแล้วนะ
อันนี้โอ้โหน้ำจิ้ม
มันจะมีอะไรอีกอะครับ
เฮ้ย
อันนี้พริกเอาผมให้ความเผ็ดผมให้พริกแค่2-3เม็ดพอ
มันจะมียังไงอะครับไหน spoil ได้ไหมครับ มันจะเป็นยังไงอะครับ
มันจะเป็นอะไรที่ใหม่ๆครับพี่ฟิล์ม
มันจะใหม่แค่ไหนอะครับ
มันจะใหม่ที่แบบทุกคนโอ้ทำไมยิ่งสูงอ่ะ <laughs> โดด
คือทุกคนรองเท้ามันกัดผมก็ยืนยืนยืน
อ๋อ
ตอนแรกอะ
พี่ไม่ใส่รองเท้าพี่ก็ยังสูงอยู่เชื่อผมดิ
ได
เอ้ย
เอ้อ
อ่ะ
นั่นแหละครับก็มันเป็นอะไรที่ เป็นอะไรใหม่ๆแล้วก็รอดูว่าความเข้มข้นนี้คือแบบสุดๆฮะ
ครับฝากติดตามด้วยนะครับผมทางช่องวัน 31 นะครับ ก็ปลายเดือนนี้แล้วเดี๋ยวทุกคนก็จะได้เห็นแล้ววัน on เวลานะครับก็
ปลายเดือนไหนนะ
ปลายเดือนนี้จะได้เห็นวัน on
ไปเดือนนี้
เดือนหน้าปะ
เขาจะ ปลายเดือนนี้เขาจะได้รู้ว่า on วัน
ไปเดือนนี้ได้รู้ว่า on เมื่อไหร่
อ๋อปลายเดือนอ๋อวัน
ไหน
on โอเคตอนนี้ ผมเบลอร์แล้วฮะปลายเดือนนี้จะได้เห็นวัน on
คือไปเดือนนี้ รอลุ้นเขาเดาเลยว่าจะ
แต่ว่า
on เมื่อไหร่
ใช
ใช่ต้องรอ่ดูนะครับ ถ้าไม่ออกมาก็ไม่เกี่ยวกับผมอยู่ดี
ก็จริง
อ่ะโอเค
โอเคนะคะขอบคุณนะคะ
ครับผมขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ฉันสงสารคนโดน